สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่ที่สวนทุเรียนของพี่สมชายบุญให้ อยู่ที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ ก็มาดูการตรวจสอบธาตุอาหารในดิน
ทองอย่างเดียวอะครับหรือมี
หลงทองแล้วตอนนี้ก็มีจับฉ่ายอยู่หน่อยนึง
จับชาย
<laughs>
มี
จับชายคืออะไรมั้งครับ
มีอะไรบ้างคะ
มีมูซันคิงมี
อ่า
อืม
แดงอินโดมี
อ๋อ
ค่ะ
กบพิกุลกบสุวรรณ
โอ้
อืม
ค่ะ
ไอ้พวกพวงมณีนกจิบอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ
อื
จะพยายาม
อ๋อ
ม
เก็บสายพันธุ์
ค่ะ
แปลกๆพื้นบ้านสมัยก่อนเนาะ
คุณบาทเลยเนาะ
ไปหน่อยนึงแล้วก็พยายามมองเรื่องของ เพราะเรามองว่าสวนเล็กในอนาคตเนี่ยถ้าเรามองเรื่องเราทำการตลาดสู้แปลงใหญ่ก็ไม่ได้
ค่ะ ค่ะ อืมอืมอืม
ครับ
เราก็ทำแบบแชร์กันภายในอะไรนี่
ค่ะ ค่ะค่ะ
อ่า
เรามอง
ครับ
รับรอง
กี่ไร่คะสวนกี่ไร่คะ
ที่มันสิบไร่แต่มันปลูกไม่เต็มทั้งหมดมันมีมังคุดมีอะไร
อืม ค่ะค่ะค่ะ
อืมอืมอืม
ปลูกอะไรทุเรียนปลูกระยะอะไรครับแปดคูณแปด
แปดคูณแปดเป็นหลัก
ไหน
แปดคูณแปดเป็นหลักใช่ไหม
คูณแปดแปดมันแปดเก้าคูณสิบอะไรก็แล้วแต่
อืม
แล้วแล้วตอนนี้การใส่ปุ๋ยกันอะไรอ่าพี่สมชายทำไงเวลาใส่ปุ๋ยใส่อะไรคำนวณ
ขออนุญาตขออนุญาตใช้อาร์ หนึ่ง นะ อาร์ หนึ่ง ที่ระยอง ไม่ใช่
กำหนดระยะคำนวณปุ๋ยยัง
เดี๋ยว
ก็
ไง
คิดอยู่ว่า
จะใส่ช่วงประมาณช่วงส่วนใหญ่จะพืชหลักๆเนี่ย
ผมเตรียมแท็กเตรียมอะไรมามาส่งมาอยู่
พื้นหลักๆ
พืชหลักๆเนี่ยมันเดาเนี่ยเธอเนี่ยอาจจะ
หนูหนูก็เตรียมมาอยู่เลย
เหรอ
ปีหนึ่งใส่ปุ๋ยคอกสักครั้งหนึ่ง
อยู่ในกล่อง
อ่าปุ๋ยคอกใช้ใช้ปุ๋ยอะไรเนี่ย
อ่าเรา
นั่นแหละ
ก็จะเป็นขี้วัว
เอาดูเลยเตรียม
เดี๋ยวเดี๋ยว
หรือ
ไว้
ขี้วัว
ปุ๋ยหมักที่นี่เคยทำปุ๋ยหมักใช้เอง
เดี๋ยวก็ได้อาจารย์
เออ
ว่าจะ
ครับ
อยู่นะเดี๋ยวจะเปิดให้ดู
อ่า
ส่วนที่สองอาจจะเป็นปุ๋ยสูตรเสมอส่วนหนึ่ง
จะได้เขียนแท็กเขียนอะไร
อ่าเสมอสิบห้าเสมอสิบหก
เราอาจจะ สิบห้าสิบหกก็แล้วแต่ทำเสมอใช่ไหม
อาหนึ่งได้
เลย
ยี่สิบยี่สิบก็แล้ว
อาหนึ่งก็ได้นะตอน
ใส่ต่อหนึ่งกิโล
อาหนึ่ง
กิโลสองกิโลแล้วแต่สภาพคือ
แล้วแต่สภาพใช่ไหม
เออส่วนที่สามก็อาจจะเริ่มปุ๋ยเร่ง
ครับไอ้ไอ้ปุ๋ยปุ๋ยปุ๋ยเสมอเนี่ยมันใส่ตอนช่วงไหน
อาหนึ่งพีหนึ่ง
เออ
หลังจากที่
นะ
เอออ่า
เก็บลูกหมดแล้ว
อาหนึ่งพีอาหนึ่งถึงพีอาที่ที่ห้า
เก็บลูกตักแตงกิ่งอะไรประมาณนั้นแล้วแต่
เออก็ใส่ว่าไอ้ตัวปุ๋ยเล่งที่ว่าใส่มันใส่ช่วงไหนครับ
ปุ๋ยแรงเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะก้อนเข้าหนาวอะไรเงี้ยช่วงท้ายประมาณเดือนอะไรประมาณนั้น
มันเลย เป็นเป็นสูตรอะไรปุ๋ยเล่งอะครับ
ส่วนใหญ่ก็ท้องตลาด
มันเลย
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเป็นนั่นกันทั่วไปนะ
ท้องตลาดคือมันเป็นแบบยี่สี่สี่
แปดยี่สี่เป็นหลัก
เนาะที่ก็ใช้กัน
ตอนนี้กำลังเคย
ครับแล้วพี่สมชายใช้แพคโคบิโทโซนป่ะ
อ๋อต้องกดคนนั้นก่อน
เร่งผลิตดอก
อ่า
แพคโค
ถวายอ่ะ ทำถวายอ่ะ
ต้องกดอาจารย์
ไม่ถึงยังไม่กล้าถึงขนาดนั้น
ไม่ทำ ยังไม่ทำไหมโอ้
ยังไม่ห่าวพอส่วนหนึ่ง
เออยังอ้าวอ้าว เอ๊ะทุเรียน
อาจจะใช่บางนิดหน่อยบางส่วนนี่ก็ใช้
ทุเรียนมันกี่ปีแหละ
แต่ถ้าอาจารย์
ประมาณห้าปี
ห้าปีออกกำลังดีเลย
แล้วก็เคย เขาเคยใช้เหมือนกันเราก็มีเพื่อนส่วนเนี่ยส่วนเนี่ยเนี่ยก็ใช้อยู่กัน
ครับ ครับ
แต่ถ้าเราใช้แล้วเนี่ย เราต้อง ถึงกับมัน
จริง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 เจอมาหลายสวนแล้วผมเจอมาหลายสวนแล้ว
แล้วก็ แล้วพื้นที่เหมือนกันแต่พื้นที่ไม่อำนวยที่ค่อนข้างต่ำที่อมน้ำไม่ที่ไม่ระบายได้ดีเนี่ย
อ่า
ไปแล้วเดี๋ยวจะไปตกมาแล้วกัน
ใช่ใช่มันจะมีปัญหาตรงนั้นแหละแล้วแก่ไม่ตกแล้วคราวนี้มันยาวเลยนะถึงขั้นตัดต้นทิ้งเลยนะ
เพราะว่ามันมีปัญหาพอการถ่ายเทการ
มันโทรมเลยนะ
พอดินมันหยุดแล้วเนี่ยถ้าฝนตกแล้วไม่ฉะล่างหรือว่าไม่เป็นรองท้องรองดินตายอย่างเดียวมันส่วนใหญ่จะเป็นงั้น
ครับ ครับ
แต่บางส่วนก็ใช้กันณปัจจุบันเนี่ยคือ ใช้โชบเบื่อประมาณสักกันยา
อ่าอ่าเขาใช้โชบเขาใช้โชบ
เออประมาณยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยเพื่อนก็ทำเยอะ
เออ ยี่ห้าเปอร์เซ็นต์ โชบนี่เขาก็ใส่เอ่อขวดหนึ่งก็ใส่น้ำสองร้อยลิตรเงี้ยเลยแล้วก็ฉีดหลายต้นเลยใช่ไหม
เออแล้วแต่ สองร้อยลิตรแล้วแต่ฉีดมากฉีดน้อย
เออ
ดกไม่ดกก็
อ่าอ่า
ปูพรมมากน้อยอะไรไหนก็ทำกันกัน
ครับ
เพื่อนก็ทำแล้วก็ตอนเนี้ย ที่ทำกันเนี่ยมันออกก่อนนี่ประมาณสักยี่สิบวันแล้วประมาณนั้น
มันก็ดูไม่ค่อยได้เปรียบเท่าไหร่นะแต่ยี่สิบวันนะ
เทวดาเอวด้วย <laughs> เออ
เออธรรมดาไม่เอี้ยวด้วย เออแล้วปีนี้เจอปัญหาไม่ออกดอกไหม
ตัวนี้มันมีบางต้นออกไม่ออกแต่ใส่ปุ๋ยก็ไก่เคียงกัน
เหรอ ใช่
ทีนี้มันก็
สิบไร่ส่วนนี้สิบไร่ของพี่สมชายเนี่ยเขาปลูกระยะ แปดคูณแปดนะครับเดี๋ยวเราเดินชมด้วยกันนะครับแปดคูณแปด นี่นะครับคราวนี้ก่อนที่เราจะวัดธาตุอาหารเนี่ยการวัดธาตุอาหารเนี่ยปกติ เกษตรกรเขาวัดธาตุอาหารตอนไหนวัดกันตอนที่เก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วเขาก็จะวัดกัน นะครับหรือวัดก่อน จะผลิตอาจจะมีการวัดกันบ้างแต่การส่งตรวจมีค่าใช้จ่ายนะครับหลายส่วนก็ไม่ได้ทำกัน นะครับ อันนี้ก่อนที่เราจะวัดเราก็มีการถามเกษตรกรถามพี่สมชายเขาก่อนมาประวัติการใส่ปุ๋ยเขาเป็นไงบ้างก็ได้ความมาว่าหลังจากที่เขาเก็บเกี่ยวผลผลิตเมื่อฤดูกาลที่แล้วทุเรียนเนี่ย เขาก็ใส่ปุ๋ยคอกไปหนึ่งรอบ หลังนั้นเว้นระยะอยู่ สองเดือนแล้วก็ใส่ตัวสูตรเสมอไปสิบหก สิบหก สิบหก เสร็จแล้วก็ ตอนที่มันจะออกดอกตอนช่วงฤดูทำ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 ลูกทำผลเนี่ย ก็จะมาใส่ตัว แปดยี่สี่ยี่สี่นะครับเพื่อเขาเรียกปุ๋ยเร่งดอกนะไอ้ที่ตัวหลังสูงๆนะครับ ส่วนพี่สมชายเนี่ยไม่ได้ทำสารเฟโคบิทาโซนนะครับเรามาดูผลผลิต เฉพาะดอกนะ ออกระยะหัวกำไรหลายหลายต้นเนี่ยออกระยะหัวกำไรหมดเลยนะครับค่อนข้างดีพอสมควรทีเดียว นะครับ การจัดการโคนเป็นไงบ้างที่นี่นะครับอยู่ที่ระยองที่แกลงเนี่ยผมเห็นหลายสวนทำคล้ายๆกันคือ ยกโคนขึ้นมาเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณห้าถึง สามถึงห้าเมตรนะครับแล้วก็ ให้น้ำ นะครับก็จะเป็นทรงนี้นะครับ ต้นทุเรียนเขาอายุเท่าไหร่แล้วอายุห้าปีครับกำลังให้ผลผลิตเลย นะครับอายุห้าปีแล้วกำลังให้ผลผลิตเลยนะครับค่อนข้างจะ เป็นสวนที่สวยที่เดียวแหละนะครับพื้นที่สิบไร่แต่ว่าเป็นสวนที่สวยแล้วก็ทำแบบทำเป็นเศรษฐกิจในครัวเรือนในครัวเรือนน่ะ เพราะปกติใบมันต้องเดือนนะที่มันแก่ๆใช่ไหม
ทุเรียนเนี่ยถ้ามันประมาณสมบูรณ์เต็มที่ในช่วงหน้าฝนประมาณห้าหกสิบวัน
นะหกสิบวัน
ประมาณสี่ห้าวันจะต่อลูกนึงแต่มันก็อยู่ที่ความสมบูรณ์ของอาหาร
ใช่ใช่ใช่ ครับ
ถ้าอาหารน้อยมันก็ยืดไป
ใช่ใช่ใช่พี่อันนั้นจริงๆเลย
ใช่ พอทีนี้ถามฉันแตกใบปั๊บก็ใส่ปุ๋ยตัวหนาสูงปั๊บ
ครับ
โดยระบบมันนะทุเรียน
ครับ
การคล้องไว้เฉยๆหนูใส่ตัวเลขเอง
พออาหารสมบูรณ์แก่เต็มที่ก็จะเริ่มต่อยอด
ใช่พี่
ถ้า อาหารไม่ ไม่พอไม่เหลือตัวเอ็นไม่สูงพอก็ใบเขียวตันอยู่งั้น <laughs> แต่
ครับ ครับพวกทำสารเขาทำสองสองสองชุดนะใบอ่ะไม่ทำเหรอ
สองใบ ใบชุดที่สองช่วยซะ
เออชุดสองช่วยสารนะพี่
นะแล้วก็ตัวใจจะเป็นงั้นแหละ
ที่ก็ทำอ่ะปิ่มใจ เออ
ก็บ้านและไอ้เพื่อนเนี่ยมันขายยาเป็นผู้ช่วยอยู่ตอนนี้มีเรียนประมาณสี่ห้าร้อยต้น
ครับ เหรอ
แล้วก็ก็รุ่นเนี้ยเขาโชยสารออกรุ่นเนี้ยคือทั้งสวนเลยนะ
อืม ครับ เหรอ โอ้นะ
อ่าพอที่แรกก็จะคุยอยู่กันแล้วถ้าจะเอาจะเล่นก็จะเล่นแบบนั้นก็เอาอะไรเงี้ย
อ๋อครับ
ก็คุยให้ว่าดูสวนมาสวนเราก็ต้นใหญ่เขาก็มี
แต่รอก่อนเนี่ย ครับ
ที่เขามีอยู่
อืมเอ๊ะต้นนี้มันกี่ปีพี่สมชาย
ห้าปี
ห้าปีโอ้โห
ปีห้าปี
เอ๊ะเอ๊ะทำไม
เนี่ยต้นเดียวอยู่เดียวกันเลยนะ
ครับทำไมพี่ไปตัดแต่งกิ่งให้มันตามหลักวิชาการเขาที่เขาทำทำกันเลยพี่
ไอ้ความรู้สึกผมอะทีแรกนะ
ทำไม เออ
เราก็ปล่อยมันธรรมชาติ
เออ
แล้วพอมีลูกก็อีกกิ่งไหนเถอะเราจะทิ้งก็ถ้ามีลูกก็เราก็ตาย นะเรากิ่งก็จะปลงไป ส่วนใหญ่จะเป็นงั้น
เออใช่
ค่ะมี
แต่มีข้อเสีย
เออ
หนูไม่แน่ใจว่าอันนี้พอดี
ถ้าเราปล่อยไปธรรมชาติปล่อยเงี้ยเราทำไม่เหลือกิ่งนี่สมบูรณ์เราบังคับกิ่งนี่สมบูรณ์อ่ะตัวเนี้ยจะเป็นตัวทำให้
หนูมาช่วยอาจารย์ปานเฉยๆหนูไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวถามไหม
ทุเรียนเสียหาย
อาจารย์ปานคะ
เออ
ใบหนึ่งสแกนสองเครื่องเหรอคะ
นึกออกไหม
นึกออกพี่
มีกันกับอะไรอ่ะ
พอไปตกแต่งกิ่งว่ากิ่งไม่สมบูรณ์เป็น
อ๋อเป็น
เออ
กิ่งบุ๋มมันเนี่ย
กันกับไมโครเนียเป็นสอง
เออ
พอเสร็จแล้วต่อไปโดนลมหรืออะไรพนักหลุด
เครื่องมือค่ะอาจารย์
รุดพี่
เออตัวนู้นเห็นชัดเลย
เออ ครับ
เดี๋ยวไปดูอีกสองสามต้น
คนละเครื่องมือแต่ว่าเป็น
มันจะสร้าง
อืม
คลื่นเหมือนกัน
ผลตรงเนี้ย
เหรอ
ไม่เหมือนเรียนสองปีแรกแต่งกิ่งที่ไหนมาทานแล้วเลี้ยงกิ่งตรงเนี้ยอย่าให้กิ่งมันหวัง
เพราะนั้นถ้าจะแต่งจริงต้องแต่งสองปีเลยสองปีแรกต้องแต่งเรียบร้อยเลย
เริ่มแต่งตั้งเล็กเลย
ครับ
ทำไมปล่อยไปแล้วพอกิ่งไปแล้วเนี่ยมันจะสร้างปัญหาให้เรา
อ่า
พอไปสลัด พอไปสลัดต้นโตอาจจะมีโรคเขาอะไรทุกอย่างมีผล
ครับ
ผมคิดงั้นนะ
อ่า ครับ
เรามันจะสร้างเนี่ยเมื่อเนี้ย
อืม
เรากิ่งเรื่องงานเราพอใหม่สมบูรณ์
ครับ
ไม่เหมือนกิ่งที่เราไปดูต้นตรงเนี้ยมันจะเห็นภาพแต่กิ่งมันนั่นจะดีกว่า
เหรอเดี๋ยว ต้นไหนพี่เด็ด
อืม ผมคิดว่าเอ๊ะทุเรียนเนี่ยคิดแหละ
พิษแล้ววะ
ว่าถ้าปล่อยไปแล้วเดี๋ยวไปนั่นเอาทีหลังอ่ะพอกิ่งมันเนี่ยพอต่อไปก็สากมันหาย
พิษแล้ววะ ใช่ใช่เพราะเราทำตั้งแต่เล็กเลยดีกว่าใช่ไหม
นะ ใช่
อ๋อครับ
บังคับทรงผมเหลือกกิ่ง
อ่า
แล้วปัจจุบันในทุเรียนใหม่เนี่ย
ครับ
ต้นมีไม่ต้องกิ่ง เราลูกกิ่งไม่สมบูรณ์ไปออกกิ่งปลายเราช่วงกิ่งหอยเงี้ยว่าลูกจะสมบูรณ์ว่าดีกว่าสวยกว่า
เขาว่าสิบห้าถึง สิบห้าถึงยี่สิบ อ่า ครับ
ดีกว่าเรากิ่งทำเป็นกระโดง
อ่า
ไอ้กิ่งนี่ชี้ตีผ่าองศากันไปเนี่ย
อ่า
โอกาสก็ติดลูกยาก
ใช่เขาว่างั้นนะ
เออถ้าไม่เหมือนกิ่งขอดกิ่งอะไรกิ่งมันเนี่ย
ครับ นะไอ้พวกนี้นะ มันจะติดลูกง่ายกว่าเนอะ
ว่า ง่ายกว่าแล้วผลผลิตจะดีกว่า
ครับ ครับ
ไม่ดูความต่างจริงเนี่ยพอเป็นเนี่ยมันเป็นกิ่งแบบเนี้ย ต่อไปก็สั่งมันหายนะ
ครับ
เนี่ยเพราะนั้นแล้วเดี๋ยวเมื่อเนี่ยพอเป็นหนักก็มีลูกหรือว่าต้องขึ้นโยงมาโยงอ่ะ
อ่า
เสีย แล้วมันจะหลุด
อืม
ไม่เหมือนกิ่งในลักษณะแล้วก็เลือกให้ห่างให้พอตำแหน่งมันเนี่ย
ครับ อ๋อไอ้กิ่งผมจะต่อไปอาจจะสั่งปัญหาได้ฮะเอ๊ะทำไมมุมเงี้ยพี่ชาย
ตาย ก็เพราะกิ่งมันเยอะเกินไปไง
เออ
ใช่ป่ะ
ครับ
พอกิ่งเยอะปั๊บเนี่ย การหลัดของเซลล์เนื้อเนี่ย
เออ
ต้นมีผล
ครับ
ที่มันไปบีบ
อืม
ลบมันจะทำให้ปุ่มโอนเนี่ยนะ
ครับ
กิ่งมันเยอะเกินไปกิ่งเนี่ยเดี๋ยวมันตายเนี่ย
อืม ครับ
ตายมาแล้วนะ
มีลูก มีลูกหลอบหนึ่งก็ตายเหี่ยวฮะ
ไอ้กิ่งเนี่ยมีลูกอันเป็นทันโตมันแห้ง
เหรอ
ก็ ไม่เหมือนกิ่งที่ว่า
อย่างเงี้ยนะไอ้ตรงเนี้ยนะ
เออความสมบูรณ์ของกิ่งช่วงเนี้ยมันต้องรับไปด้วยไง
ไอ้ตรงเนี้ย ครับ
เนี่ยมันเป็นกิ่งของฟังเนี่ยไม่ดีอะ
เหรอมีหลายต้นไหมที่เป็นกิ่งของฝังอย่างพี่สมชาย
เออมีเยอะเพราะว่ามันในแตงมันไง
เหรอ
ขายไหวปล่อยมันนั้นละเดี๋ยวมันนั้นเราบอกเนี่ยพอตายปั๊บ อาจจะสะสมโรคหรือพอเป็นโรคเพราะ โรคจะเข้า
รอยแผล
เออโรคจะเข้าง่ายเพราะการเจริญมันบีบ
ครับ
ไปบีบอาจจะทำให้ช้ำมีส่วน
ครับ
แล้วหน้าฝนเราดูอะไรปลูกไปทับราเข้าได้ง่ายอะไรเงี้ยมี
เอาไฟท็อปเขานะครับ
ผมมองกันมากกว่า <laughs> ไปทำมา
เออ ครับ
เอ๊ะมันถูกบังคับทรงภูมิขนาดหมาท้านเราต่อไปไม่มีลูกตรงนี้ไง
อ่า
จริง
เดี๋ยวหมากลูกเขาจะไวกันอ่าหกสิบถึงประมาณช่วงนี้เขาเขาสาบังคับได้นะสองในสามนะพี่นะ
เออ สองสาม เขา เออ
เออ
เอากิ่งทุเรียนเนี่ย
ครับ
ถ้าเป็นสามส่วนก็ไว้ส่วนที่สอง ใช่ไหม
อ่า
เออแต่สี่ส่วนก็ไปสามไปสี่ไปสามสี่
ครับ
ไปกิ่งปลายในในเขาเรียกว่า
ครับ
ในทรงพุ่มใบเขาก็ไม่นี่ไม่ไหว
ครับ
ส่วนใหญ่อะเขาจะไว้
พี่ตัดดอกปะเนี่ยตัดดอกทิ้งปะ
ก็มีตัดบางอะไรบางอย่างเงี้ยมันไม่ไม่มีประโยชน์แล้ว
มีตัดบังอะ <laughs> ใช่
เนี่ย
เออใช่ใช่
มีเยอะแล้ว
ใช่ครับเงินโคนอ่ะ
แต่จะมีดอกนี่มันคิดว่าไม่ติดเนี่ย
เออ
นี่ละ
อยู่ไม่ติดนะ
เนี่ยเป็นลูกอะมันอาจจะไม่สมบูรณ์เราก็ไม่เป็น
เออ ครับ
เหรียญเป็นสาวอะ
เหรียญสาว
ก็ที่แรกก็
กี่ปีละสองปีเหมือนเนี่ยออกออกปลูกปีสองเนี่ย
เพิ่งออกดอก ต้นนู้นต้องปีสอง
เหรอ
ต้นนี้ก็ปีสอง
อ๋อครับ
ต้นนี้เป็นปีแรกเลยเดี๋ยวเรามาทำปฏิทินดอกบานเลยมาอะไรดอกบาน
เออ <laughs> นี่ที่สวนติดตามผมก็ทำไปถึงกันครับเพราะว่าเราเราไม่ไม่ใช่เอ่อแพคโคบิทาโซนไงพี่แล้วเราก็ทำธรรมชาติเราอยากลองดู อยากลองกินแบบสุกๆแบบที่ไม่ต้องไอ้จิ้มแอปติฟอนนะดูมันจะอร่อยเปล่า
มันทุเรียนเนี่ยถ้าตัดจริงๆได้อยู่จริงๆอ่ะบ่มตั้งสี่ห้าวัน
อร่อยนะ นะ
แล้วก็ พอไปถึงช่วงนั้นแล้วหนึ่ง ทุเรียนหลวงพ่อสางเนื้อสางภูอ่ะต้องไปแตกไปอ่อน
ใช่ใช่ใช่
เออ
มันยังไม่อ่อนนะ
ส่วนหนึ่งส่วนที่สอง แตกไปอ่อนถ้าเป็นช่วงฝนเยอะมันก็มีผลมันมีผลให้หมดแหละอร่อยไม่อร่อยเนี่ยมีผล
อ่า ครับ เออ
การพัฒนาของดอกของผลในอนาคต มันก็จะมีเรื่องธาตุอาหารที่เข้ามาเกี่ยวข้อง ถูกไหมคะว่าถ้าในถ้าในช่วงของการพัฒนาผลเนี่ย พวกโพแทสเซียมอะไรก็สำคัญเนาะในเรื่องที่จะไปทำให้ อ่าไนโตรเจนเองก็สำคัญทุกระยะนั่นแหละการเจริญเติบโต แต่ว่าในช่วงของการพัฒนาผลเนี่ยโพแทสเซียมมันก็ถือว่าเป็นธาตุอาหารที่เกี่ยวข้องกับเรื่องคุณภาพของผลด้วย อันนั้นถ้ามันต่ำถูกไหมคะ มันก็ส่งผลต่อคุณภาพของผลเนาะอาจจะได้ผลที่มีลักษณะที่ไม่ไม่ค่อยดี ไม่ค่อยสวย นะคนคนชอบกินของสวยๆนะทุกวันนี้ ภูก็ต้องเต็ม ใช่ไหมฮะ
ต้องแยกกันหน่อยไอ้
อ่า
ใน
สวยรูป
ใน
ใช่ใช่
ก็สวยคุณภาพ
ใช่ใช่ใช่อ่า
เออในเอา ใน ในในมุมของเจ้าของสวนพี่สมชายมีวิธีการจัดการถาดอาหารหรือว่าทำให้ออกมาให้ทั้งสวยคุณภาพทั้งสวยรูปพี่สมชายคิดว่าต้องยังไงครับ
อ่า อืม อ่า อืม ค่ะ
มันถ้าจริงๆถ้าเรามองเรื่องก็ถ้าเรารู้ว่าวันหนึ่งสองสามคืออะไรนะ
นั่งเลย ค่ะค่ะค่ะ
อ่า
ช่วงแรกการเจริญเติบโตลงสร้างทรงโครงสร้างของลูกอาจจะตัวหน้าตัวเอ็นเนี่ย
อืม ค่ะ อ่า ค่ะ
ครับ
อ่า
ค่อนข้างสูงนิดนึง
ค่ะ ค่ะ
จะสูงได้ไม่สูงได้อาจจะมีตัวเอ็นสูงแต่ถามมันน้ำน้อยเอ็นมันก็ไม่สูง
ค่ะ อ่าใช่ใช่เอ็นก็ไม่สูงอืม
<laughs> เพราะฉะนั้นก็ไปวิวกันส่วนหนึ่งส่วนที่สอง
ครับ
พอมันเริ่มสร้างเนื้อปั๊บเนี่ย
อืม
ตัวที่สร้างเนื้อแล้วที่เป็นประโยชน์มาก็ตัวฟอสฟอรัส
อืมค่ะ
เออก็ต้องไปเติมตัวนี้
ค่ะ
ไปช่วงสร้างเนื้อ
ค่ะ
สร้างเนื้อสร้างแป้งเนี่ยเราไปเติมตัวกลางตัวหลังค่อนข้างสูงกว่าตัวหน้าหน่อย
อืม ค่ะค่ะ
แต่ตัวหน้าเนี่ยมันก็ต้องเขาไว้ตัวกลางตัวหลังเนี่ย
อืม
มันจะสวยไม่ได้สวยไม่สวยจะดีไม่ดีเนี่ยมันอยู่ที่ตัวหน้ามันตัว
ค่ะ อ่า
ตัว control
อ่าส่งเสริมกันเนาะ
เออเพราะว่าตัวถ้ามันตัวเอ็นมันต่ำปั๊บถ้ามีตัวกลางตัวหลังสูง
อืม
มันก็ไม่สามารถเอา พาไอ้ตัวกลางตัวหลังไม่ได้ถ้าตัวหน้ามันต่ำ
อืม ค่ะค่ะ
เพราะว่าใจสำคัญคือไอ้ตัวโครงสร้างตัว เอ็น พี เค ตัว เอ็น มันตัวพาระบบไปทั้งหมด
อืม อ่ามันเป็นเป็นตัวควบคุม
มันพาไประบบทั้งระบบ
หลายๆกระบวนการเนาะค่ะเวลาเวลาที่เราทำสวนเนี่ยพี่สมชายมี
เออ เออ หรือว่า
มี อะไรที่จะบอกว่าเราจะต้องใส่ปุ๋ย นี้แล้วสูตรนี้เท่านี้อย่างเงี้ยค่ะเรามีหลักการของการใส่ปุ๋ยของสวนเรายังไงคะ
ส่วนใหญ่เนี่ยณปัจจุบันเนี่ยช่วงหลังๆเกษตรกรถับรวมรวมตัวมาเองเนี่ย
ค่ะ
ถ้าหลังจากให้ผลผลิตแล้วเนี่ยนะ
ค่ะ
มันก็อาจจะเติมอินทรีย์วัตถุ
อือฮึ
ไปส่วนหนึ่งอาจจะเป็นปุ๋ยคอกมูลสัตว์ขี้วัวขี้หมูไก่อะไรก็แล้วแต่
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
หรือปุ๋ย ผสมเป็นปุ๋ยอินทรีย์อะไรก็แล้วแต่ใส่ไปส่วนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
เราก่อมาเสร็จแล้วก็จะอาจจะใส่ปุ๋ยสูตรเสมอ
ค่ะ
เป็นหนึ่งส่วนหรือบางคนก็จะอาจจะปรับตัวไม่ใช่สูตรเสมอ
ค่ะ อืม
ณปัจจุบันเนี่ยจะเริ่มเปลี่ยนค่อนข้างเติมต้นนาของ อาจจะสามสิบยี่สิบสิบ
อื
เพื่อเร่งให้การแตกใบอ่อน
ม ค่ะค่ะ
พอเสร็จแตกใบอ่อนปั๊บก็อาจจะใช้ให้อาหารทั้งใบอะไรก็แล้วแต่ ส่วนที่สองอาจจะพอช่วงที่สองอาจจะอาจใช้สูตรสูตรเสมอ
อืมค่ะ
เราช่วงที่สามพอเริ่มจะสะสมอาหารอาจจะใช้ตัวกลางตัวหลังสูงหน่อย
ค่ะ
ใส่ถาดที่ดินนะแล้ว
อืม
เราก็ส่วนที่ มีอาหารฐานอาหารรองอะไรก็อาจจะในในปุ๋ยนะอาจจะใส่ไปเลยอยู่
ค่ะ ค่ะค่ะอ๋อ
นี่นะ ใบ
แล้วแล้วแล้วเวลาที่พี่สมชายจะใส่เนี่ยเรา
เออ
เราจะนั่งเริ่มนับหนึ่งใหม่
เราใส่ตามตามประสบการณ์ความเคยชินที่เราทำมาทุก
นับหนึ่งก็ได้อาจารย์
อืมส่วนใหญ่จะเป็น
ปี แต่เรา
เออ
เราไม่ได้รู้มาก่อนว่าหลังจากเราเก็บเกี่ยว
คือเนื่องจากมันมีถุงอยู่แล้ว
อาจารย์ปานจะเลยให้ run number
ผลผลิตแล้วเนี่ย ดินเรามีธาตุอาหารอยู่เท่าไหร่
อ๋อ แล้วแต่
หรือว่าใบเหลืออยู่เท่าไหร่ไม่มีใช่ไหมคะ
เกษตรกรทั้งประเทศไม่เคยจะหลงลึกไปถึงนั้นนั้นก็ใช่ไม่ค่อยเกิด
อ๋อเปล่าเปล่าค่ะคือว่าความหมายของหนูก็คือว่า
อ่า ความ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้น
ค่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนั้นเนาะ
ถูกต้อง
ค่ะ
ตอนนี้จะมีเกษตรแปลงใหญ่ที่ก็ระดับอำเภอแกลงทำอยู่สองสามแปลง
ค่ะ ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วณปัจจุบันเนี่ยพอรู้ข่าวมาคือที่เขตบางจันนะ
ค่ะค่ะ
เป็นเกษตรแปลงใหญ่แล้วก็ตัวเทศบาลเนี่ยตั้งงบมาในเรื่องของกระบวนการ
นับหนึ่งใหม่ได้ค่ะของอาจารย์เขาก็เริ่มสแกนนับหนึ่งใหม่
การ
ค่ะ
วิเคราะห์ดินของกลุ่มสมาชิกเนี่ย
อืมค่ะ ค่ะ
เราเสร็จแล้วก็ใช้เรื่องระบบปุ๋ยสั่งตัด
ค่ะ
เราใช้เงินองค์กรของกลุ่มที่ภาค
อืม
ไม่
รัฐสนับสนุนดอกเบี้ย
ค่ะ
คุณตอนนี้น่ะ
เงิน ให้ลดดอกเบี้ยอะไรไงเงินยืม
ตามอาจารย์
ค่ะค่ะ
ดอกเบี้ยซื้อปุ๋ยเราก็บิ้วปุ๋ย
คุณน่ะคุณน่ะกางถุงให้อาจารย์อาจารย์เขามีคนเขาจะ
ไปตามแปลงที่วิเคราะห์ดินตามที่ตัวเอง
อ
เป็น
วิเคราะห์มา
ไปคุณน่ะ
ืมค่ะ
แล้วนี่มันก็วิวัฒนาการมันเป็นแบบนั้นอยู่
อืม
ส่วนหนึ่งที่ค่อยๆเห็นเนี่ย
แล้วคุณก็กางกว้างๆพออาจารย์
ค่ะ
ของตำบลตะคอเองจำรุงเองเนี่ยเธอเนี่ยยัง
ชี้ไหนคุณคล้องไว้
ค่ะ
ก็ใช้ประสบการณ์คือ
เอาคุณเอา นี่ไงหนึ่ง
สูตรไข่สูตรมันสวนไข่สวนมัน
อ่าใช่
เออ
ปุ๋ยไข่ปุ๋ยมัน
ใช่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 ค่ะ
ยี่ห้อใครยี่ห้อมัน
อ่า
ไม่ไม่แปะให้มันอยู่ไกลๆเดี๋ยว
ณปัจจุบันเป็นแบบนั้นกันอยู่
อ่า
เห็นราคาเรา
ตอนนี้ต้นทุนปุ๋ยในสวนนี้สักเท่าไหร่อะคะ
ของพี่เองอะ
ยังน้อยอยู่หนึ่งมันยังไม่ได้เก็บข้อมูลละเอียด
ต่อต่อไร่เนี่ยค่ะ
เหรอ
ขึ้นมา
ต่อไร่เนี่ย จะถึงประมาณเท่าไหร่ดี
ตอนนี้
ถึงหมื่นไหมคะ
คุณต้องทำอาจารย์สื่อสองอัน
ต่อไรอะ
ใช่ค่ะ
น่าจะเกินหมื่นนะ
ไม่ถึงอะต่อต้นทุนปุ๋ยอย่างเดียวอะไม่ถึงอะ
ตอนนี้พี่ใช้
ไม่ไม่ถึง
ถ้าปุ๋ยเคมีนี่ลุงมันพันสองพันสามมันนะ
ถึงพันกว่าบาทแปดเก้าร้อยแล้ว
เออ
อืม
แต่
ใช่ใช้แล้วแต่เกรด
ใช่อยู่ประมาณ
ค่ะ
เออ
แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยพยายามจะใส่น้อยๆ
ค่ะค่ะ
แต่เหวียนอาจจะ
เกตอยู่ไหนคุณ
จะก็ตำรานะ
ยี่สิบเจ็ดใช่ไหม
เหวียนแบบไอ้พวกที่ก็ได้
อ่าค่ะ
อ่า <laughs> เรียนแบบไปหมดดีก็
เออที่ก็ได้อาจจะใส่ปุ๋ยเดือนละครั้ง
อ่า ค่ะ
เออหรือสองเดือนครั้งเดือนละครั้งเนี่ยใส่
อ่า
ต้นอาจจะรอมตอนหนึ่งรอบสักครึ่งกิโลกิโล
ค่ะค่ะ อ่า พี่
ใส่ไปเรื่อย
อันนี้ก็คือใส่ใส่ใส่ตามเหมือนอย่างที่บอกว่าดูดูสวนข้างๆด้วยแล้วก็ใส่ตามนั้น
ส่วนหนึ่งส่วนที่สอง ไปตามมาอยู่ว่าถ้าช่วงนี้ใส่ปุ๋ยอะไรก็ใส่ไปตามนั้น
ใช่ไหมคะ ค่ะ อ๋อแต่ว่าเรา
เอออาจจะใส่เดือน
เราไม่ได้มีข้อมูลสำหรับสวนเราว่าเราจะต้องใส่อะไร
น้อยน้อยแปลมมาก
ต้น
เท่าไหร่
นอกจากสวนใหญ่จริงๆเดี๋ยวก็จะทำวิเคราะห์ดินนะ
ใหม่เลย ติด label ต้นใหม่เลย
อืม
คุณเอากี่ต้น
จาง กรมพัฒนาดินทำแลบมาให้
ค่ะ
เอาเลยค่ะ
อืม
เสร็จแล้วพอหาวิเคราะห์เราก็จะไหลไปเรื่อยๆ
แค่ติดแค่เทป
ค่ะค่ะ
ไง
ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจะไหลไปแบบ